ยังอยู่ในแวดวงของวงการบันเทิงเกาหลีนะครับล่าสุด V วง บี ที เอส ครับนี่ข่าวดีของแฟนๆเลยนะฮะเขาบอกว่าถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งหนุ่มหล่อที่สุดในปี
อืม ครับ
สองพันยี่สิบ ครับ ต้องยอมรับครับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกกันแล้วสำหรับการคว้าตำแหน่งหนุ่มหล่อที่สุดในโลกมาครองอีกสมัยสำหรับ V หรือว่าคิมแทยองนะครับสมาชิกสุดฮอตแห่งวงบอยแบนด์วง บี ที เอส จากเกาหลีใต้ครับซึ่งก่อกระแสความนิยม Crazy ร้อนแรงทั่วโลกอย่างที่รู้กันครับสำหรับตำแหน่งแชมป์หนุ่มหน้าตาดีหมายเลขหนึ่งของโลกล่าสุดที่ V ได้รับมาเป็นของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Top สิบ World ซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการจัดอันดับ สิบ อันดับหรือว่า Top สิบ ในหัวข้อต่างๆครับและรวมถึงหัวข้อ Top สิบ Most Handsome Men in สองพันยี่สิบ ที่ V เนี่ยคว้าแชมป์มาครองได้ครับโดยเป็นการเอาชนะคู่แข่งสำคัญนะฮะล้วนแล้วแต่เป็นพระเอกหรือว่าศิลปินแนวหน้าของฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็นเซนมาลิกครับ มีคริสเฮมเวิร์ดนะพระเอกเทพเจ้าสายฟ้ารวมถึงมีคริสอีแวนครับเจ้าของกัปตันอเมริกานะครับแล้วก็โรเบิร์ตแพตตินสันแล้วก็ทอมครูซพระเอกจอมบู๊แห่ง Mission Impossible ครับ
ก็ต้องบอกนะครับว่างานนี้ทาง Top สิบ World เนี่ยให้เหตุผลให้ยกตำแหน่งนี้ให้กับ V เพราะว่าเขาบอกว่าไม่เพียงแค่หน้าตาที่หล่อเหลาแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งลุคของเขาเรือนร่างรวมถึงเสน่ห์ที่ดึงดูดนั้นต้องบอกว่าร้อนแรงล้ำหน้าเกินใครด้วย จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้จะสามารถคว้าตำแหน่งเดียวกันนี้ มาจากหลายต่อหลายสำนักในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับ
ครับเอเชียก็ไม่แพ้ชาติใดเหมือนกัน นะฮะ